Take my hands. Close your eyes. Now feel.
What was I made for?
คุณวรรณภามีมุมมองเกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมทางเพศยังไงบ้างครับ
ในมุมมองความไม่เท่าเทียมเนี่ยถ้ามองลึกไปในระบบโครงสร้างในปัญหาปัจจุบันเนี่ยของเรานะคะก็จะเห็นได้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศระหว่างเพศหญิงกับเพศชายอะไรเงี้ยค่ะอย่างตัวอย่างนะคะในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นแบบโครงสร้างในระบบการงานซะส่วนใหญ่ เช่นในบริษัทหรือระบบราชการ ถ้าเป็นในระบบราชการเนี่ยก็จะขอยกตัวอย่างในระบบโรงเรียนแล้วกันค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นเพศชายทำงานเป็นบอสซะส่วนใหญ่หรือว่าเป็นหัวหน้างานซะส่วนใหญ่ค่ะก็อย่างการเป็นผอหรือผู้อำนวยการนะคะเราไม่ค่อยได้เห็นเป็นเพศหญิงที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ซะส่วนใหญ่ค่ะ
คุณคิดว่าเพราะอะไรครับทำไมคนที่เป็นหัวหน้าคนส่วนใหญ่ถึงเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง
อาจจะด้วยความที่ในสังคมในสมัยนั้นน่ะค่ะจะมีความแบบเป็นเพศชายจะเป็นใหญ่เสียส่วนใหญ่
ประมาณว่าความเชื่อใช่ไหมคะ
ค่ะมัน ใช่ค่ะมันจะเกี่ยวด้วยความเชื่อด้วยจนถึงมาถึงปัจจุบันนี้การที่ผู้หญิงจะเป็นผู้นำอะค่ะมันจะเป็นเรื่องยากมากๆ
ภาสินีคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมุมมองของเพศหญิงในปัจจุบันคะ
ก็ปัญหาเกี่ยวกับเพศหญิงในปัจจุบันนะคะก็คือแบบว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยคือผู้หญิงนะคะก็จะแบบถูกทำร้ายได้ง่ายโดยเฉพาะจากคนใกล้ตัวนั่นเองค่ะหรือว่าแม้แต่อาจจะเป็นบุคคลอื่นด้วยอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
จากข่าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคคิดว่ามันส่งผลกระทบต่อสังคมยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนนะคะแบบว่ามันก็ต้องทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยเกิดความวิตกกังวลอยู่แล้วค่ะจนบางทีอาจจะกลายเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันเลยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าคือมันก็จะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ต้องพบเจอแบบกับความไม่ตระหนักของบุคคลกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
คิดเห็นยังไงกับราคาผ้าอนามัยในปัจจุบันคะ
อา ก็คือก็คิดว่ามันแพงค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็แบบยังขึ้นว่าเป็นแบบว่าของสิ้นเปลืองอีกภาษีที่แบบผ้าอนามัยที่มันแพงขึ้นแล้วคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยคือเขาจะใช้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะคือแบบของราคามันก็สูงเนาะมันก็แบบจำเป็นที่จะต้องใช้ทุกเดือนมันไม่ถือว่าแบบเป็นของฟุ่มเฟือยเลยมันกลายเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนเป็นการสะท้อนนะคะว่าแบบรัฐเนี่ยเพิกเฉยต่อผู้หญิงมากแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
คิดว่ามีสวัสดิการรัฐอะไรบ้างคะที่สามารถช่วยเหลือคนที่ประสบปัญหาได้
ก็ตามที่เคยได้ยินมานะคะก็จะมีที่รามอินทรา74ค่ะเป็นคลินิกเวชกรรมนะคะที่รับวางแผนครอบครัวนะคะแล้วก็มีการคุมกำเนิดนะคะให้กับสตรีนะคะผู้ใช้บัตรทองฟรีค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีการฉีดวัคซีน HPV ฟรีนะคะสำหรับคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะนอกจากนี้นะคะถ้าคนอายุเกินนะคะก็อาจจะไม่สามารถฉีดวัคซีนฟรีนะคะแต่ว่าก็ใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะเพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้ค่ะ
คิดว่ามีมูลนิธิอะไรบ้างคะที่สามารถช่วยเหลือหากประสบปัญหาเช่นเด็กเร่ร่อน ค้าประเวณีหรือว่าเป็นความรุนแรงทางครอบครัวค่ะ
ก็มูลนิธิเกี่ยวกับผู้หญิงหลักๆในไทยก็จะมีมูลนิธิปวีนามูลนิธิพิทักษ์สตรีมูลนิธิผู้หญิง ก็ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับเด็กก็จะเน้นหนักไปที่มูลนิธิปวีนาหงสกุลนะคะเขาจะเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับช่วยปัญหาในครอบครัวช่วยปัญหาเกี่ยวกับเด็กเร่ร่อนการลักพาตัวเด็กการ ไถ่ตัวเด็กไป เร่ร่อนขอเงินตามสะพานลอยอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ที่เกี่ยวกับพวกสิทธิสตรีโดยตรงก็จะเป็น เน้นไปทางมูลนิธิพิทักษ์สตรีค่ะเขาจะเน้นช่วยเหลือเรื่องพวก ก็ส่วนมากปัญหามันก็จะใกล้ๆกันแต่ว่าแค่แบ่งเป็น3มูลนิธิเฉยๆก็มูลนิธิผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องการraise awareness เกี่ยวกับสิทธิสตรีในไทยให้มันเทียบเท่าขึ้นมากับผู้ชายอะไรอย่างนั้น